Crewmate ครับผม เราจะต้องอยู่รอดให้ได้
Okay.
Engine Room ครับ ไม่มีใครมาตรงนี้เลยว่ะโอ้โห แล้ว quest ตรงนี้มึงนะ ไอ้ quest เนี้ยคือแบบเสี่ยงตายมาก เพราะว่ามันต้องหา เขาเรียกว่า โอ้ เนี่ย หาผ้าเช็ดตัว8 ผืน ก็เอาไปลงตะกร้า เอาไปซักไง เหมือนว่าพนักงานเก็บกวาดอะ ครบยังวะ โอเค ครบแล้ว ผมเอาลงตะกร้าก่อน ตอนนี้ไฟดับด้วยนะ แต่ผมไม่ทำหรอกไฟ เพราะมีคนทำอยู่แล้ว เฮ้ย zbingz ว่ะ นี่ก่อน เก็บผ้า เก็บผ้า ประตูปิดไปเลย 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 zbingz เดินมาแต่ zbingz หนีเราว่ะ เพราะฉะนั้น zbingz ไม่น่าจะใช่ เอ้ยมันนี้ก็หนีเราว่ะ เอ้ยโอเค ผมเรียบร้อยละ ผมไปข้างล่างอ้า ตกใจรุดบัตรรุดบัตรรุดบัตร โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอเคโอเคโอเค นี่ก่อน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  โอ้ตรงนี้คือถ้าตายนี่คือ หมักเลยนะ หมักดองมันนี้ไม่เอา zbingz ไม่เอา zbingz ไม่เอาไม่เอาเอ้ยนั่นน่ะเอ้ยมาเซยมาเนี่ย นั่นไงโอ้โห
เฮ้ยเมื่อกี้พี่จุ๊บแจงอยู่แถวๆเรา
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
อเล็กเล็กจำตรงห้องน้ำได้ปะ
จำได้ครับพี่
ลงมาแล้วเลี้ยวซ้ายเจอเลย
เฮ้ยมีพี่กิจอยู่ทางนั้นด้วย
ห้องน้ำไอ้ที่มันเปิดประตูปิดเปิดเปิดปิดปิดปะ
ไม่ห้องน้ำไอ้นี่ครับที่เก็บ
ห้องน้ำอาบน้ำ
อ๋อเก็บผ้าผมเพิ่งเก็บเอง
ห้องฝักบัวห้องฝักบัว
<coughs> เอาล่ะ หนูขอพูดอะไรอย่างหนึ่งนะพี่โมเล่านิทานให้หนูฟังหน่อย
เฮ้ย
<laughs> นิทานตลอด
นิทานการฆ่าแบบจัดฉากอะ
เป็นตู่เป็นตา
ยังไงคือคุณจะบอกว่าผม self report
คุณจะพูดอย่างไรก็ได้ แต่ผมอยู่ที่สัญญาณชีพจรและก่อนหน้านั้นก่อนที่คุณจะ report จุ๊บแจงยังไม่ตาย แล้วพอจุ๊บแจงตายปุ๊บไม่ถึง1 วินาทีคุณ report ทันที
นิทานเหรอ
นิทานเรื่องนี้ให้ผมฟังโดยละเอียด แล้วผมจะเชื่อคุณ
ผมโหวตครับ ผมอยู่ตรงห้องน้ำกับอเล็กซักแล้วก็กิตวา
อ่าฮะ
ถูกครับ
ค้อนทุบฝักบัว
คุณเอาค้อนทุบฝักบัวอ่าฮะ
ทุบเสร็จผมเดินมาผมก็เจอเลยแล้วผมก็ report
ผมขึ้นไปข้างบนครับทุบเสร็จผมวิ่งขึ้นไปข้างบน
มันมีแค่นั้นเลย
เฮ้ย
แล้วมีใครวิ่งผ่านหรือว่าวิ่งหนีไปหรือเปล่า
แล้วตอนที่ทุบเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่กิตกับอเล็กซักได้ตามพี่โม่ไปหรือเปล่า
ผมยังเก็บไม่เสร็จเลยครับพี่
พี่ไม่อยู่กับชาโม่พี่เสร็จก่อน
คุณอย่ามามั่ว
พี่เสร็จก่อนว่าพี่วิ่งขึ้นไปข้างบน
มันเป็นไปไม่ได้
No.
กับการที่จุ๊บแจงจะตายเพียงแค่วินาทีเดียวแล้วกด report ปั๊บ
คุณ
หนึ่งวิเลย
น้องๆ
เพราะว่าเหตุผลคุณฟังขึ้นนะเนี่ย
คุณสงสัยใครดีกว่า
ไอเนี่ยและไอสองคนที่รีบโหวตผมเนี่ยคือ ตัวตา
เออ
พวกผม reflex ไว
skip ก่อนนะ
reflex ไวนะ
ผม
reflex ไว
skip ไม่ได้ มันชัดเจน
ผมเชื่อพี่แป้งสุดหัวใจ
ชัวร์
คุณครับ
ผมเชื่อพี่
ผมมาใช้ทักษะส่วนตัวนะคือวิชาหูเบา
เพียงแค่วิเดียว มันไม่มีทางนิทานของคุณมันไม่ได้
เหตุผลคุณมันฟังขึ้น
ผมผิดก็ห้ามด่าผมเหรอ
ไม่ด่า
พี่โมแบบ slow motion
ไม่มีใครตาย สีแดงดูชีพจรอยู่ TMPTV ยังไม่มีใครตายนะเมื่อกี้นะยังไม่มีใครตายนะจำไว้นะ อ้าวเต็นตัน โอเคผมอุ๊ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย double kill เลย
No
double kill อะไรชาโม่โดนโหวตตาย
เออ
เห็นไหม แสดงว่าฆาตกรต้องเหลือคนเดียวแล้วตอนนี้
เหลือคนเดียวแน่นอนเลยครับผม
เอาก่อนนะคือผมอะ ไปทำ quest ตรง cargo แล้วก็เดินมาที่ห้องพยาบาลแล้วก็ จะไปตรวจชีพจรเจอ TMP อ่ะยืนส่องตรวจชีพจรอยู่ตอนนั้นน่ะยังไม่มีใครตาย ผมยังไม่โทษนะผมยังไม่โทษนะตอนนั้นอ่ะยังไม่มีใครตายแล้ว TMP อ่ะก็เดินเยื้องเดินไปทางซ้ายทีเนี้ย quest ผมอ่ะก็เลย quest ผมก็มีอยู่ซ้ายหมดเลยผมก็เลยเดินไปทางซ้ายบ้างแล้วก็เจอศพสีชมพูอ่ะ นอนตายตรงกล้องไอ้
สงบศพสี
กล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิดตรงที่สองกล้องวงจรปิดเลยตายคาที่ตรงนั้นเลย
เน่าไหม
โอ้กินอย่างหืนน่ะบอกเลยนะ
กินหืนนี่คืออะไร
นานแล้ว
เสกเหรอ
ข้าวสารเสก เออน่ะ
หนูเหมือนหนูมีข้อมูลการเกิดของสีชมพูนะ
เขาเกิดตรงไหนเขาเกิดไหนครับ
หนูเกิดที่ห้องครัวพร้อมกับสีชมพูแล้วก็สีน้ำตาลค่ะ
เอาใช่
พี่แป้ง
แล้วไงต่อ
แต่มีช็อตหนึ่งพี่เดินผ่านแป้งแล้วก็เดินผ่านปางไปนะ
ใช่หนูว่าอยู่ฝั่งซ้ายตลอดเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นคือผมเห็น TMP เดินไปทางซ้ายคนเดียว ผมไม่เห็นใครเลย
ยังไม่มีศพเลยพี่
อเล็กซัก
จะเล่าให้ฟังว่าผมไปทำอะไรมาบ้างนะพี่
นิทานอย่างนั้น
นิทาน
ผมวิ่งเล่นกับจานเจแป๊บนึงวิ่งเล่นกับจานเจแป๊บนึงแล้วก็ลงมาดูชีพจรตอนนั้นยังไม่มีใครตายแล้วผมก็เดินไปทางซ้ายแล้วก็ยังไม่ทันถึงไหนเลยแล้วก็ report ขึ้นเลยครับพี่
โอเค
โอ้โหอย่างไหลลื่นพี่ไม่มีทางโกหกได้อย่างแน่นอน
ไหลปะเนี่ย
เดี๋ยวนะมันไหลเกินไปอ่ะแล้วตรงไหนคือการทำ quest
ยังไม่ถึง quest เนี่ยพี่กำลังจะเดินไปถึงแล้วตอนนี้
ตอนแรกเขาวิ่งเล่นกับผมอยู่ในห้องน้ำแล้วเขาก็วิ่งฉีกผมไปผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่
ตอนที่วิ่งเล่นนั่นคือครูดาวยังไม่มา
ไม่ใช่แน่นอนเพราะว่าแป้งเห็นเจ
เฮ้ยหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา เอาไงอ่ะ
ได้เห็นเจพี่อยู่กับเจ
ใช่
พี่บริสุทธิ์
ไม่รู้แป้งโหวตแบบว่า หลับตาโหวต
เชื่อใจผม
โอ้
skip
โอ้โห เกือบแล้วอเล็กซัก
อเล็กซักว่ะ ทีเนี้ย quest ผมอยู่ซ้ายหมดเลยเว้ย ผมต้องไป ซ้ายๆหน่อยนั่นไงโอ้แล้วเกิดกับใครวะเนี่ยอีวา เกมเมอร์โอ้ข้างล่างเลยครับผม เอา ให้ผมลูดผ่านเถอะ โอเค Engine Room ก่อนครับ โอ้ถ้าโดนนี่นะ บอกเลยนะ มันจะหนักเอานะ โอเค มันก็ไป kitchen นะครับผม ทำสายไฟให้เรียบร้อย เรียบร้อยทุกอย่างเป๊ะมาก
Okay.
มา โอเค เราได้อยู่ เรายังหาแบบระบบกู๊ดอยู่ กู๊ด แล้วเราก็จะไปทำรูปปั้นโอ้โหขยันปิดประตูเนาะ แป้งไม่ต้องไปเปิดไฟแล้วแป้ง ผมสวนสีเหลืองไป ผมยังไม่มีอะไรขึ้นนะ report โอ้อะไรวะเนี่ย
ผมเจอครับศพ
เยี่ยงไรครับ
เฮ้ย
เอ้า TMP
ศพสีแดง
ไม่ใช่จริงด้วย
อยู่ในห้องที่มันดึงคันโยกเยอะๆอ่ะที่มันมี7อัน
โอ้
ผมอยู่ในห้องปืนตอนนี้
ห้องอันตราย
ไอ้สวิตช์เปิดไฟอยู่มั้งหาไม่เจอ
อยู่ล่างๆพี่
มัน
สวนกับเจปะเนี่ย
อีกใช่ป่ะพี่
ใช่ป่ะพี่สวนเจป่ะ
ผมกำลังวิ่งไปหาทำไอ้ sabotage มันไปทางไหนผมงง
ตอนนี้หนูสามารถยืนยันให้ได้ 100% คือพี่ไม้ไม่ได้เป็นชัวร์
แป้งด้วย
อ้าว
ดิ
แสดงว่าพี่กิตเนี่ยอยู่คนเดียว
ผมอยู่ไปข้างบนครับบนสุดเลยอ่ะไอห้องกดปุ่มอ่ะ
คุณอยู่ตะกายหยาบคุณเปล่าข้างบนน่ะ
กายหยาบอะไรวะ
ล่างจริงอยู่ที่อื่น
วิญญาณคือกำลังจ้วงอยู่
ไอ้ปังตายตรงไหน
ปัง
ไม่ได้เจ็บปังตายปังตายเลย
ปังตาย
เอ็มพีตายตรงไหน
ตายตรงคันโยกที่เป็น1 2 3 4 5 6 7
อ๋อตรงนั้นไงห้องเยอะๆ
ที่ข้างๆกับห้องยา
งั้นก็อยู่ใกล้ๆกับที่พี่กิตอยู่ข้างบนถ้าพี่กิตเดินใช้เวลาประมาณ3
เดี๋ยว
ไม่มันอยู่ข้างล่างขวาล่างขวา
อยู่ล่างขวาอยู่คนละส่วนกับผม
ก่อนที่มันจะโหวตป๊อปอยู่ตรงไหนนะ
กิตมุดท่อ
ป๊อปอยู่ตรงไหนนะ
เฮ้ย
ผม
ได้เหรอ
อยู่ห้องปืนผมอยู่กับเจ
ห้องปืน
ไฟมันดับ
ใครอยู่หัวยานใครอยู่หัวยานวะ
ไม่น่ามีแล้วล่ะไม่น่ามีหัวยานแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้คือมันเป็นคู่ๆแล้วหนูว่าเราควรโหวต
เหลือใครเหลืออีวาเหรอ
ผมทำงานคนเดียวผมก็โดนโหวตอ่ะ
แต่ว่าผมก็เพิ่งมาเจอพี่ป๊อปตรงห้องปืนนะเพราะว่าผมก็เดินงมหาที่จุดไฟอยู่
หรือว่า
โอเคกันพี่โหวตพี่ป๊อป
ฮะเอ้าอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวดิคือหรือว่า
ไม่คุณเปลี่ยนใจง่ายจังวะ
ไม่จังหวะที่อยู่ห้องปืนน่ะคือผมเห็นพี่ป๊อปวิ่งฉากๆมาไงคือผมไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นน่ะไปไหนมาแต่ว่ามาเจอกันอยู่ตรงห้องปืน
เจล่าง
แต่ผมไม่ได้ว่าพี่นะ
ไม่เจล่างขวาพี่มาจากซ้ายพี่ยังไงเห็นพี่เป็นซูเปอร์แมนเดี๋ยวบินออกมา
เฮ้ยหมดเวลาหมดเวลาเอาไงเอาไงอ่ะ
เอ้ยเจน่าสงสัยอ่ะ
ไม่
โอ้โหใส่ลายพี่
ไม่ได้ใส่ร้าย
เอ้ยเอานี่ไงนี่ไง
เวรกรรม
อะไร
ตบมือทุกคนชนะแล้ว
ผมไม่ได้ว่าพี่
ใช่เหรอ
คน
ไม่ใช่พี่ป๊อปอ่ะเนี่ย
เก่งเลยเก่งเก่งจบแล้ว
โอ้ผมไม่ได้ว่าวิ่งเลยอย่างฆาตกรตั้งนาน
นี่ไงนี่ไงเจ๊แปลก
ผมว่าโหวต Evagamer นะ
พี่กิต
เอาละนะ
แจงใช่ไหมพี่กิต
ฮะ
เอาละนะ
ว่าแจงอยู่คนเดียวพี่ก็เลยชัวร์แล้วพี่ก็เดินหนี
เวลาพี่เป็นแจงตายคนแรกตลอดถ้าทีหลังแจงตายคนแรกโหวตพี่กิตเลย
ทุกคนทุกคนทุกคน
เดียว
เอาละนะ พี่ชะโม พี่ชะโม
เป็นชายคนตาย
พี่ชะโมอยู่ไหนนะ
มีอะไรจะพูดกับพี่ไหมครับ
แม่เป็นคนผิดพี่เดี๋ยวก่อนแล้วคือตอนที่แจงตายถามหน่อยพี่โมไม่เห็นหรอพี่กิตชวนแล้วพี่ก็วิ่งมาโหวตเลยนะ
ไม่เห็นมันไม่เห็นจริงๆ
เฮ้ยแต่มันจังหวะคือวิเดียวจริงๆอ่ะเพื่อบ
ก็วิเดียวไง
แจงอะไม่ผิดหรอกเพราะว่าตายปุ๊บพี่โมวิ่งมาโหวตเลย
เฮ้ย
แต่พี่โมเห็นไหมครับ
ไม่เห็นไม่เห็น
เห็นไหมล่ะ
แต่คนที่แบบเป็นตุเป็นตะ
เออใครวะ
คือพี่โมเล่านิทานไม่เนียนอ่ะ
ไม่ต้องเถียงเลยดิ
อันนั้นคือความจริงทั้งหมดแล้วมันมีอยู่แค่นั้น มันมีอยู่แค่นั้นเลยเว้ย
โอเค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 ขอโทษขอโทษขอโทษครับ